ข้อนี้นะครับ จะเกี่ยวกับ factorial คือนิยามของ factorial เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ n factorial เท่ากับ n คูณ n ลบ1 n ลบ2คูณ n ลบ2คูณไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ทีนี้จากสมการข้อนี้ n บวก2 factorial หาร n ลบ1 factorial ผมจะพยายามจัดรูปนะครับ n บวก2 factorial ก็คูณถอยมาเรื่อยๆ ได้ n บวก2 n บวก1 n แล้วก็ n ลบ1 factorial หารด้วย n ลบ1 factorial ก็จะตัดกันนะครับ เหลือ n บวก2 n บวก1แล้วก็ n ทีนี้จาก 1320 ก็จะลองแยกตัวประกอบ ผมจะลองแยกเป็น 60 คูณกับอะไรบางอย่างนะครับ จะได้เป็น 60 คูณกับ 60 220 60 220 ได้ 60 คูณ 22 จาก 60 แยกออกมาเป็น 6 คูณ 10 22 คือ 2 คูณ 11 ก็ต่อมาเป็นการจัดรูปผลคูณนะครับ 6 คูณ 2 ได้ 12 12 คูณ 11 คูณ 10 ทำไมถึงมีการจัดรูป ก็คือเราจะพยายามจัดรูปให้เหมือนกับข้างบนนี้นะครับ มันคือการคูณถอยมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำการจับคู่นะครับ n บวก2เท่ากับ 12 n ก็มีค่าเป็น 10 ทีนี้ลอง n บวก1เท่ากับ 11 n ก็มีค่าเท่ากับ 10 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วค่า n ข้อนี้ก็เลยมีค่าเป็น 10 นะครับ ข้อนี้เลยตอบ 10 ครับ